สวัสดีครับ มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันนะครับ ประจำวันพุธที่ สาม กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีนะฮะ อ่า เดสก์ท็อปไปที่ Google Sheet นะฮะ มือถือ Streaming นะครับ ไปที่อันนี้ฮะ Summary อย่างที่เรารู้กันเนาะนะครับ ว่าหลังหกโมงครึ่งก็ไม่รู้แล้ว volume เท่าไหร่ก็ไปเอาอันนี้ฮะ อ่า อันนี้นะครับ สี่หมื่นสี่พัน ล้านนะครับ บวกน้อยสุด หนึ่งจุดหนึ่งสาม บวกมากสุดบวก สิบสามจุดศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ไปปิดที่ หนึ่งสองห้าเก้า นะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ กลับไปที่แอปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้คลิปนี้ผมจะตั้งว่ามีคนบอกว่า SCB ลงน้อยจัง ผมงงเลยฮะ SCB XD ไปเมื่อวาน สอง บาทต่อหุ้นนะฮะ แล้วมันลงไปต่ำสุด หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท จากก่อน XD คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นั่นคือลงไปมากสุด สาม บาทนะฮะ แล้วบอก แล้วบอกว่าลงน้อยนะ มันลงมากกว่า XD สอง บาทด้วยซ้ำไปนะฮะ คือเขาคงต้องการเห็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มั้งต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เออ เล่นหุ้นก็ต้องเป็นหน่อยนะนะครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ พอดีเมื่อวานวัน XD ผมไม่มีเวลามาออกคลิปนะ แน่นอนว่าผมไปรับมานะฮะ ที่ต้นทุน หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้าเก้า หรืออะไรทุกอย่าง แต่ระหว่างวัน ผมขายไปแล้วนะนะครับ อ่ะ มาดูที่ portfolio เลยละกันนะฮะ ผมจะไปเร็วๆนะฮะ ไปที่ SCB ก่อนนะครับ SCB ผมตั้งขายไว้นะฮะ สี่พัน กับ หนึ่งพัน นะครับ รวมแล้วเป็น ห้าพัน ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมื่อวานมันปิด ผมไม่แน่ใจ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า มั้งใช่ไหมฮะ นะครับ อ่ะ ผมก็เลย สองช่องนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า เพราะว่าผมได้ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะฮะ รวมแล้ว หก สามสิบแปด หมื่นเก้าพัน หุ้นนะฮะ ผมก็เลยได้ทุนเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า กว่าๆนะฮะ พูดง่ายๆตีซะ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า นะฮะ อ้อ มันปิด หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ขาดทุนไปนิดนึงเป็นหลักพัน ผมก็เลยตั้ง สอง ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะ ไม่ใช่อันนี้นะฮะ หมายถึงตอนเช้านะฮะ สุดท้ายก็ขายได้นะ แล้วผมตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ผมก็ไม่ตั้งชิดแล้วนะฮะ ไม่ตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วนะครับ กระโดดไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า นะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันล่าสุดนะ สุดท้ายกลายเป็นว่ามันขึ้นไปมากสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ห้าแสน หุ้นเสียดายมากเลยนะครับ มาดูอันนี้นะครับ นี่ฮะ SCB นะฮะ มันไปมากสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ ห ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หุ้นนะฮะ อันนี้มันกินหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็อย่างที่เห็นนะ ผมได้หมดที่ ห้าพัน หุ้นนะ เสียดายที่มันไม่ไปถึงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ก็เลยต้องปรับแผนนะ รอช่วงบ่ายก็ไม่มานะฮะ ครั้งนี้ทำไมมันอ่อนจังนะ แล้วก็วอลลุ่มมันไม่เกินพันด้วยนะฮะ แค่แปดร้อยเอง เหมือนกับ ต่างชาติยังไม่เข้านะ แล้วมีเฉพาะรายใหญ่อาจจะเป็น กองทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เทขายนะ อ่ะ โอเค แล้วก็ไปรับระหว่างวันมาได้นะฮะ ห้าพัน หุ้นเหมือนกัน เฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปดห้า ก็โอเคแหละนะฮะ ถือว่า รับมาโอเคแหละนะฮะ แล้วก็รีบตั้งไปนะครับ คราวนี้ไปดูกลับไปดูนะฮะ ก็รวมแล้วนะครับ รวมแล้วเป็น หมื่นห้าพัน นะฮะ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็มีรับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ไอ้นี่ผมเฉลี่ยรวมไปแล้วนะครับ ก็ไปตั้งหนึ่งช่องแล้ว อย่างที่บอกถ้ามันไม่ถึงน่ะ เราก็เลือกที่จะตั้งแค่หนึ่งช่องพอเห็นไหม มันปิด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็จริง แต่มันก็ไม่มาถึงคิวของผมนะ แม้ว่าจะตั้ง สองสาม ชั่วโมงช่วงบ่ายนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ตั้งไปนะครับ รับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า พันห้าร้อย ก็ไปตั้งขาย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ อันไหนรับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มาก็ไปตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะฮะ ในช่วงสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่นะฮะ ก็ตั้งสักหนึ่งช่องนะ มี หนึ่งพัน กับ สองพันห้าร้อย โอเค แล้วก็จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ผมเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะฮะ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า สองพัน บวก สี่พัน ไม่เปลี่ยน ถือว่าเก็บไว้นะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ จะไปเร็วๆนะฮะ คราวนี้ไปที่ TTB นะฮะ TTB ก็ เหลืออยู่ แสนแปด นะครับ อันนี้นะฮะ ก็มีฝั่งเดียว sell หนึ่งจุดเก้าสอง ไม่เปลี่ยนนะ สุดท้ายก็มา หนึ่งจุดเก้าสอง แต่เป็นยังไงฮะ TTB คราวนี้ขึ้นมาหน่อย ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นแบบล้าน สองล้านนะ ไอ้นี่ขึ้นมา แปด ล้านนะ แล้วสุดท้ายก็กลับไปมันขายยากนะฮะ ขายยากมากๆนะครับ แล้วก็มากิน หนึ่งจุดเก้า นิดนึงนะฮะ ไม่ได้นะครับ ผมไม่หลงกลแล้วนะฮะ มัน มันจะเก็บที จะรับที จะขายทียากมาก TTB นะ บทจะวอลลุ่มไม่มา จริงๆ ไอ้นี่ถือว่าเยอะนะ มันก็ไปแค่เนี้ย สามช่องนะฮะ ไปแค่เนี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดเก้า คือแนวรับที่ปลอดภัยที่สุดนะ หนึ่งจุดแปดเก้า อาจไม่ได้นะครับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ เพราะถ้าคุณได้ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง คุณจะขายแค่หนึ่งช่องก็คือ หนึ่งจุดเก้าสอง แล้วมันขายยากมากๆนะฮะ มันดูดิ คิวห้าสิบล้านอ่ะแล้วแล้วมันกินทีเนี่ยมันกินแค่เท่าไหร่แปดล้านบางทีสองล้านสามล้านแล้วก็กลับไปนะฮะ นะครับคนที่ได้คือคนที่ตั้งคิวเมื่อ สองสาม วันก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ หนึ่งจุดเก้า ปิดที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ผมก็ไม่เข้านะครับโอเคตามนี้นะฮะ แต่ถามว่าได้กำไรไหมไปดู portfolio ก็ได้กำไรอยู่แล้วนะฮะกางออกมานะครับ TTB ก็ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะกำไรกันไปไม่มีหุ้นติดมือนะฮะส่วน SCB สี่พันหกร้อย นะฮะขายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า แต่น่าเสียดาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ไม่มาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วผม ตั้งที่แบบเพราะส่วนใหญ่ผมจะตั้งเรียงๆกันใช่ไหมเราอ่าลองตั้งที่ไม่เรียงมั่งเราอยากได้กำไรเยอะๆมันไม่ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า นะฮะพอกลับมาเปลี่ยนราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็มันก็ไม่ทันแล้วมันก็ไม่กลับมาแล้วนะฮะ โอเคแต่ไม่เป็นไรมันปิดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะก็ต้องลุ้นกันไปต้องใจเย็นๆนะครับ อ่ะคราวนี้ผมให้กลับไปดูที่ Google Sheet นะฮะโอเคตามนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ ดี อาร์ นะครับ ดี อาร์ เล่นเวียดนามโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู อีกบัญชีหนึ่งที่เป็น ดี อาร์ ของหยวนต้านะครับ ปึ๊บ ขายหมดแล้วเหมือนกันได้กำไรแต่กำไรไม่เยอะเพราะว่าผมลงไม่เยอะนะฮะ โอ้ช้าเป็นเต่าเลยนะครับ อ่ะให้ดูนะฮะก็เนี่ยมี เอ่อ ดี อาร์ ที่เป็น อี ที เอฟ เอฟ ยู อี นะได้สามร้อยห้าสิบหก อี วัน นะฮะ ห้าร้อยแปดสิบสองไอ้นี่ของเวียดนามทั้งสองอันเลยนะฮะของเวียดนามเวียดนามนะ เทคจีนไม่กล้าเข้าฮะไม่รู้ว่าเข้าถูกจังหวะหรือผิดจังหวะนะครับโอเคไม่มีของแล้วตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ออเดอร์นิดหนึ่งนะฮะก็ นะครับ ไม่มีแล้วนะฮะไอ้ที่ตั้งขายขายขายก็ match หมดแล้วนะฮะ match หมดแล้ว เหลือที่ตั้งซื้อก็จะเข้าคิวอันนี้ฮะสี่อันแค่นั้นเองนะฮะโอเคนะครับ อ่ะตามนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดู dashboard กันครับ dashboard นะฮะประจำวันพุธที่สามกันยายนปีสองพันยี่สิบห้านะครับ เงินในส่วนของสตรีมมิ่งก็มี SCB กับ TTB ซึ่ง TTB ขายไปหมดแล้วนะฮะ สี่แสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นะฮะก็เพิ่มขึ้นมาจากวันก่อนจากเมื่อวานนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะดามก็อยู่เฉยๆไม่มีอะไรนะครับแต่มีในส่วนของ ดี อาร์ ที่เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งกำไรนิดหนึ่งนะ มาดูที่หกหลักสุดท้ายนะครับ ก็เป็น เจ็ดหกสี่สี่สองสี่ นะครับ เจ็ดหก สี่ สี่ สอง สี่ ซึ่งก็ทำ high เพิ่มจากเมื่อวันก่อนที่บอกที่ผมบอกว่า finally I did it นะ ตอนนี้ก็เป็น เจ็ดหกสี่ แล้วเพิ่มประมาณสัก หมื่น นะนะครับ แล้วก็เหลือเงินที่ยังอยู่ในตัวหุ้นของ SCB อีก น่าจะได้มากกว่านี้นะฮะ น่าจะได้เป็น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น หรือ เจ็ดแสนแปดหมื่น เลยนะฮะ นะฮะ ใกล้เคียงใกล้จะขึ้นแท่น แปดแสน แล้วนะครับ เป้าหมายระยะยาวก็ติดลบ แปดจุดหนึ่งศูนย์ นะฮะ จะเห็นเลข เจ็ด แล้วนะครับ แปดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้ไปดูกราฟการลงทุนกันนะครับ กราฟการลงทุนนะฮะ ผมย่อมานิดนึงจะได้ให้เห็นในส่วนของระยะยาวก็คือ สอง ปี สอง เดือนนะ ตรงนี้นะฮะ ที่ว่ามันเบรกตรงนี้ได้แล้วนะครับนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีลงมานิดนึง แต่ถ้าไปทางซ้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ประมาณตรงนี้แหละ แต่ผมยังไม่ให้เห็นนะฮะ อันนี้ก็คือล่าสุดนะฮะ เจ็ดหกสี่ นะฮะ อันนี้ เจ็ดหกสี่ นะ จะเห็นแหลมขึ้นมานะฮะ ดูในส่วนที่เป็น year to date เหมือนกับขยายนะ นี่โผล่ขึ้นมาแหลมๆนิดนึงนะฮะ โอเคนะ ก็ตามนี้ก็เอามาฝากกันนะฮะ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะฮะ อันนี้ฮะ คลิปวันกว่าแล้ว หกสิบแปด วิวนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหกหนึ่ง เป็น เจ็ดจุดหกสอง ไม่ถึงวันนะ ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตกลงมาเป็น เจ็ดจุดหกหนึ่ง ผมก็เดาว่าคนที่กดให้เป็น เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยนะครับ เขาไม่ติดตามนะฮะ มันก็เลยกลับไปเป็น เจ็ดจุดหกหนึ่ง ซึ่งเมื่อวานก็กลับมาเป็น เจ็ดจุดหกสอง และน่าจะเป็นคนอื่นนะฮะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ยอดวิว หกสิบแปด นี้ผมว่าผมเสียเวลานะนะฮะ ก็ถือว่าไว้มาเจอกันห่างๆแล้วกันนะ มีอะไรที่มันแบบว่าได้เยอะหรือผมมีเวลาว่างที่จะมาอัดคลิปก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันแล้วกัน เพราะว่ายอดวิวมันก็สะท้อนว่าโอเคมันไม่เป็นสิ่งที่นิยมกันหรือชื่นชอบกัน อาจจะเป็นเทคนิคที่คนรู้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็โอเคไม่เป็นไรนะ ไว้เจอกันอาทิตย์ละครั้งอย่างนั้นดีกว่านะฮะ โอเคครับ ไว้มาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ